เหตุผลใดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นที่ต้องเช็คบิลคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตเข้ามาร่วมทีมให้ได้ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีข่าวดังขึ้นมาอีกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังจะเดินดีลโซฟิยานอัมราบัตแบบจริงจังเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าจำเป็นที่จะต้องทำให้มันสำเร็จนะครับด้วยเหตุผล สองสาม ประการนะฮะอย่างแรกเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขาดแคลนผู้เล่นที่จะเข้ามาช่วยงานกาเซมิโร่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับคนที่จะคอยวิ่งไล่บอลคอยแย่งบอลคืนมานะครับแล้วเอาไปให้พวกตัวรุกเนี่ย ทำเกมกันต่อไปหรือว่าเป็นคนคอยสกัดกั้นเกมโต้กลับของฝั่งตรงข้ามเลยครับเพราะว่า ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้มาเนี่ยเราเห็นได้ชัดนะครับว่ากาเซมิโร่นี่ก็ร่วงโรยไปจากเดิมพอสมควรนะครับไม่สามารถแบกตรงกลางได้คนเดียวเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับและถ้าเกิดยังฝืนใช้กาเซมิโร่คนเดียวแบบนี้ผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีผลการแข่งขันที่ไม่ดีหรือว่าฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจแบบนี้ตลอดไปนั่นแหละครับนี่คือเหตุผลข้อแรกนะครับที่จำเป็นที่จะต้องเอาโซฟิยานอัมราบัตเข้ามาเพื่อช่วยงานกาเซมิโร่นั่นเองนะครับนี่คือนักเตะที่มีความสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะลงสนามให้กับฟิออเรนติน่านะครับในศึกกัลโช่เซเรียอานี้ก็ ยี่สิบเก้า นัดนะครับทำไปหนึ่งแอสซิสต์ด้วยกันนะครับและถ้านับรวมทุกรายการนะฮะเขาลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบเก้า นัดนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในขุมกำลังเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในขุนพลแกนหลักเลยล่ะที่พาทีมไปถึงนัดชิงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะต้องอกหักต่อเวสต์แฮมก็แล้วแต่นะครับ อนอกจากนี้นะครับ อัมราบัตเนี่ย ต้องบอกว่าข้อนี้เป็นคุณสมบัติที่ เรียกว่าเด่นชัดที่สุดชัดเจนที่สุดเลยนะครับแล้วก็เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปเช็คบิลนักเตะรายนี้มานั่นก็คือ จิตใจที่แน่วแน่มั่นคงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆแหละครับก่อนหน้านี้นะฮะเคยมีข่าวว่าทั้งแอตเลติโกมาดริดแล้วก็นาโปลีนะครับสนใจที่จะคว้าตัวอัมราบัตไปร่วมทีมนะครับแต่ตัวนักเตะเองก็ดูจะไม่ได้หวั่นไหวนะครับล่าสุดนะฮะเมื่อวานนี้สดๆเลยนะครับมีรายงานว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยได้ตกลงขายโซฟิยานอัมราบัตนะครับไปให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วนะครับตกลงค่าตัวได้แล้วที่ราวๆประมาณ ยี่สิบล้านยูโรบวกโบนัสนะครับแต่ว่านักเตะเนี่ยปฏิเสธไปครับเนื่องจากอะไรล่ะครับก็เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมั่นคงและแน่ๆกับการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อที่จะทำงานกับเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับ นักเตะมีใจขนาดนี้มั่นคงแน่วแน่ขนาดนี้ ไม่มีเหตุผลใดอีกแล้วครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เช็คบิลคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตมาเสริมแดนกลางครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับลงความเห็นมาได้เลยนะครับ